คนท้องนี้ต้องวางจิตอย่างไรคะถึงจะให้เทวดามาเกิดกับเรานะคะ
อ๋อ พระศาสดาบอกว่าธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุ นะ คนดีจิตวิญญาณดีก็จะเข้าไปอยู่รวมกันรวมกัน นะ ดังนั้นหน้าที่โยมเนี่ย ต้องสร้างความดีรักษาศีลละอกุศล นะ พยายามรักษาอารมณ์ให้ดี อย่าขุ่นข้องหมองใจรักษาศีลอย่างน้อยพื้นฐานศีลห้า และถ้าทำได้โยมทำสมาธิทุกวันโยมจะได้จิตวิญญาณที่ดีมาเกิดนะอ่าวิญญาณที่ก้าวลงสู่ครรภ์เนี่ยโยมผู้เจ้าแบ่งสามระดับ ก้าวลงหรือไม่ก้าวนะถ้าไม่ก้าวลง ครรภ์ในมารดาจะแตกสลายนามรูปจะแตกสลายเด็กจะแท้งนะนามรูปจะตาย แต่ถ้าก้าวลงแล้วแตกสลายนามรูปก็จะตายด้วยนะถ้าก้าวลงแล้วจนนามรูปนั้นก่อตัวเป็นเด็กชายเด็กหญิงในครรภ์แล้ววิญญาณแตกสลายไปอีกนามรูปก็จะต้องตายนะ ดังนั้นถ้ามีการตายในครรภ์เนี่ย ก็เป็นเพราะวิญญาณเนี่ยแตกสลายไปนั้นอย่างหนึ่งทำให้นามรูปพัฒนาตัวไม่ได้ เพราะนามรูปจะอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ถ้าไม่มีวิญญาณ ดังนั้นวิญญาณที่จะมาก้าวลงสู่ครรภ์เนี่ย จะต้องวิญญาณที่ อ่า เป็นวิญญาณของสัตว์ ที่มีบุญบารมี ในลักษณะที่เหมือนกับธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุ นะ ที่พระองค์บอกเนี่ยดูสิคนที่ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระสารีบุตร สาวกพวกนั้นเป็นผู้เลิศทางปัญญา นะมีปัญญามาก คนที่ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระโมคคัลลานะพวกนี้เป็นพวกมีฤทธิ์ คนที่ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระเทวทัตพวกนั้นมีอกุศลนะ เป็นพวกคิดอกุศลมาก นะนี่เป็นอย่างนี้